ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ วันนี้มาลองขับ Hyundai STARGAZER นะฮะหลายคนถามถึงวันนี้ได้ลองแล้ว แล้ววันนี้จะได้ลองในเส้นทางที่คดเคี้ยวจะได้เค้นสมรรถนะออกมา เพราะว่าหลายคนคาใจอยากรู้ว่าช่วงล่างเป็นอย่างไรนะฮะเพราะว่ารถในลักษณะ บี เอ็ม พี วี เนี่ยในท้องตลาดมีเยอะมากนะครับส่วน STARGAZER น้องใหม่ผลิตจากอินโดนีเซียนะฮะก็ได้ในเรื่องของดีไซน์หน้าตาฟีเจอร์ฟังก์ชันเรื่องระบบความปลอดภัยไม่ได้ด้อยกว่าเจ้าตลาด ทั้งในส่วนของ Mitsubishi Xpander และ Toyota Veloz เลยนะฮะ หลายคนก็เลยสนใจมันขึ้นมาและที่สำคัญเขามีตัวท็อปรุ่น หก ที่นั่ง เอ๊ะ รถ MPV ไซส์ B MPV เนี่ยปกติมันต้อง เจ็ด ใช่ไหมฮะเขามีตัวท็อปสุดเลยนะฮะ เก้าแสนนิดๆนะครับ เบาะแถว สอง เขาแยก สอง ตัวเป็นแบบ captain seat นะ แต่เดี๋ยวผมลองขับเนี่ย ตัวที่ผมได้รับมานะครับ เป็นตัวท็อปเหมือนกันแต่เป็นท็อป เจ็ด ที่นั่ง เรียกว่า Smart เซเว่น ตัวท็อปก็คือ Smart หก นะฮะ ตัวนี้ แปดแปดเก้า นะครับ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สเปคในเรื่องของ เครื่องยนต์เกียร์ พื้นฐานของรถ รวมถึงฟีเจอร์ฟังก์ชันความปลอดภัยจะเหมือนกับตัว Smart เซเว่น เลย ฉะนั้นมันต่างกันแค่เบาะแถว สอง ก็ดูแล้วก็ไปเปรียบเทียบดูเดี๋ยวผมจะพูดถึงในคลิปด้วยนะครับ มิติตัวถังนะครับ ความยาวจากหน้าถึงหลัง สี่เมตรสี่ ความกว้างเมตรเจ็ดสิบแปด ความสูงเมตรหกสิบเก้า ระยะฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร เฮ้ย ไม่เล็กนะนะฮะ ground clearance ก็คือวัดจากจุดต่ำสุดของตัวรถถึงถนนเนี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ก็ลุยน้ำได้สบายๆนะครับ แต่ไฮไลท์นะครับอยู่ที่เครื่องยนต์นะฮะ หลายคนอาจจะไม่ทราบ เพราะว่า บางคนรีวิวไม่ได้พูดถึงมันมาก รู้แค่ว่ามันเป็นเครื่อง เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ ถ้าเป็นรถฮุนไดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดีเซลเบนซิน ซีรีส์ของเขาก็คือ Smart Stream นะครับ ก็เพื่อจะบอกว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยให้ความร้อนสูงแต่มันมีความฉลาดนะครับ อย่างตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตร แต่มี แปด หัวฉีดนะครับ เป็นฉีดที่ port ยังไม่เป็นฉีดตรงนะฮะ ฉีดที่ port แต่ หนึ่ง กระบอกสูบเขาติดตั้ง สอง หัวฉีดไว้ สิ่งที่ได้ก็คือเรื่องของความประหยัดน้ำมัน และการสเปรย์น้ำมันอย่างทั่วถึงเวลาที่มันผสมกับอากาศก่อนที่จะถูกดูดเข้าห้องเผาไหม้ทำให้กำลังในช่วงออกตัวมันดีนะครับ ประกอบกับเกียร์นะฮะ แต่ของ Hyundai เรียกว่า ไอ วี ที นะครับ เพราะว่าเขาอัปเกรดให้เหนือกว่า ซี วี ที ทั่วไปอีก ก็คือตัวสายพาน ซี วี ที ของ Hyundai เขาเนี่ย ตัว ไอ วี ที สายพานมันจะไม่ยืดนะครับ ลักษณะมันจะคล้ายๆโซ่เลย จะไม่เหมือนสายพาน ซี วี ที ทั่วไปที่ใช้ไปนานๆ พอมันเริ่มยืด มันเริ่มเสียหายนะครับ ในระบบมันเริ่มไม่เหลือการหล่อลื่นอะไรต่างๆ ก็จะเริ่มมีเศษสายพานที่มันแตกกระจาย แล้วก็ ไปสู่สวรรค์นะครับเนี่ยแหละคือสายพาน ซี วี ที เนี่ยแหละตัวสำคัญเลยที่บอกว่าเกียร์ ซี วี ที ไม่ทนส่วนใหญ่อยู่ที่สายพานนะฮะแต่ของ ไอ วี ที เนี่ยด้วยความที่ Hyundai เขาตั้งใจจะทำรถขายในอินโดนีเซียในอินเดียเราก็ได้อานิสงส์ด้วยนะนะพวงมาลัยขวาที่ไทยเรา เขาก็จะทำให้มันทนเหมือนเกียร์ เอ ที ทั่วไปเลยนะครับก็เลย ใช้หลักการของ ซี วี ที นี่แหละแต่เปลี่ยนในส่วนของสายพานนะครับให้มันเป็นลักษณะโซ่แล้วมันจะไม่ยืดนะครับใช้ได้นานใช้ได้ทน แล้วกำลังของมันเนี่ยก็สามารถ เรียก torque ได้สูงพอสมควรนะครับเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตร แต่แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นิวตันเมตรไม่ธรรมดานะครับนะด้วยความที่เกียร์มันทนทนจากตัวสายพานเนี่ยพุลเล่มันสามารถบีบได้อย่าง เขาเรียกว่าทันท่วงทีนะครับและตัวแรงดันน้ำมันเกียร์มันก็เพียงพอนะครับให้เกิดการบีบนะฮะสร้างแรงบิด ก็เป็นอะไรที่ น่าสนใจแล้วก็มีในรถรุ่นอื่นๆของ Hyundai ด้วยเครต้าก่อนหน้านี้ก็เป็น ไอ วี ที เช่นกัน นะครับฉะนั้นเครื่องประหยัดนะฮะหนึ่งกระบอกสูบมีสองหัวฉีดแล้วก็สเปรย์น้ำมันเป็นฝอยส่วนเกียร์ก็เป็น ซี วี ที ที่อัปเกรด ไม่เหมือน ซี วี ที ที่เรารู้จักทั่วไปเขาก็ไม่อยากให้คนแบบจำภาพว่า ซี วี ที มันไม่ทนใช่ไหมเขาตั้งชื่อใหม่เป็น ไอ วี ที แต่หลักการเดียวกันแต่สายพานไม่เหมือนกันนะครับ ประกอบที่อินโดนีเซียนะฮะนี่ดูรอบเดินเบาเสียงแค่นี้เองโอ้โหไดชาร์จลูกเบลเลอร์เลย นะครับ vibration ต่างๆนะฮะการสั่นสะเทือนของเครื่องถือว่านิ่งพอสมควรยางแท่นเครื่องตัวเบลเลอร์เลยนะครับผมดูยางแต่ละตัวของเขา นะฮะ จากโรงงานให้แบตเตอรี่ สี่สิบห้า แอมป์เหมือนรถพวกรถบ้านรถ Eco Car ทั่วไปกองตัวนิดเดียว นะครับ โดยรวม ทำหน้าตาออกมาได้ดูดีที่ผมบอกว่าโดยรวมดูดีเนี่ยก็คือเทียบกับรถอินโดนีเซียด้วยกันไม่ใช่แค่ฮุนไดนะครับไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าฮอนด้าอะไรเงี้ยคุณมาลองเปิดห้องเครื่องดูนะฮะรถทดสอบคันนี้ผมถือว่า เนียบมากในเรื่องของงานพลาสติกนะครับงานประกอบงานทำสีต่างๆเพราะปกติเขาจะชอบซ่อนอะไรที่มันแบบไม่เนียนไว้ข้างในใช่ไหมฮะทำข้างนอกให้มันเนียบโดยรวมโอเคนะครับ spot welding ต่างๆเม็ด arc นะครับ ทำออกมาสวยเรียงกันตามเทคนิคเขาอะเรียงกันชิดพอสมควรนะครับก็จะได้ในเรื่องของ body rigidity นะครับทำให้มันแข็งแกร่งเดี๋ยวตรงนี้ผมจะได้ทดสอบตอนที่วิ่งในเส้นทางคดเคี้ยว ส่วนระบบการสะเทือนโครงสร้างด้านหน้าเป็น MacPherson strut ด้านหลังเป็น torsion beam แต่ด้วยความที่ฐานล้อเขายาวนะครับจะมีการปรับองศาของ beam ด้านหลังด้วยนะฮะเพื่อให้ติดตั้งจุดยึดลิงก์ต่างๆของระบบการสะเทือนด้านหลังเดี๋ยวไปลองดูกันว่าเขาเซตเขาจูนมาได้ประมาณไหนนะครับ คือประมาณไหนเนี่ยก็เดี๋ยวคงต้องถามคนที่นั่งหลัง นะฮะคนนั่งหน้าเนี่ยส่วนใหญ่เนียนๆอยู่แล้วนะครับแต่พอช่วงล่างด้านหลังเป็นคานแล้วรถ body ใหญ่สูงด้วย ซี จี ก็สูงด้วยเดี๋ยวถามคนนั่งหลังเขาอีกทีเดี๋ยวไปลองขับกันนะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า รถมันขับดีไหมนะครับกับ สเปคโรงงานนะครับ ตีนปลายทำม้าไว้ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นิวตันเมตรนะครับ เดี๋ยวไปขับกันแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ และตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ในตำแหน่งหลังพวงมาลัยของ Hyundai STARGAZER แล้วนะครับ รถขับดีนะ ออกตัวมีกำลังนะครับ แต่ก็วิ่งรถเปล่านะครับ นั่งกันสามคน แต่ก็คนตัวใหญ่งั้นเลยนะครับ ก็เหมือน เอ่อ บ้านนึงเช้าออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย เรื่องของการออกตัวเนี่ยดีเลย นะครับ แล้วก็ลองเซตศูนย์ใหม่ ขับ ในเส้นทางที่เป็นนอกเมืองแบบเนี้ย ใช้ความเร็วนะครับ ใช้ความเร็วเลยแหละ ประมาณสัก แปดสิบ ร้อย ตัวเลขระดับ สิบห้า สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ตัวเลขก็ดีขึ้นมา ตอนที่มันจอดคลานอยู่ในช่วงที่แบบว่ายังไม่ได้ไปไหนเนี่ย จะเห็นว่าเป็นเลขหลักเดียวนะครับ เจ็ดแปด โลลิตร อาจจะมี ห้า ถ้าจอดติดเครื่องไว้เฉยๆ ไม่ได้ไปไหนนะครับ ไม่ต้องตกใจ ก็ถัวเฉลี่ยเอานะครับ ตัวเลข ทั้งในเรื่องของ สมรรถนะ แล้วก็อัตราบริโภคเชื้อเพลิงที่ทำออกมาดีเนี่ย ก็คือเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ในซีรีส์ Smart Stream แม้ว่าเป็นเครื่องตัวเล็ก เขาก็พัฒนาเหมือนกันนะครับ จะเคยได้ยินว่าเขาไปเน้นพัฒนาเครื่องใหญ่ขายรถในตลาดอเมริกานะ แต่เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องเบนซิน สี่ สูบ หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งกระบอกสูบมี สอง หัวฉีดนะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเวลาที่ใช้ความเร็วแบบ cruising speed เนี่ย เดินทางไกลก็ วิ่ง แปดสิบ ร้อย มันจะประหยัดน้ำมันมากนะครับ เพราะว่า หัวฉีดมันสเปรย์น้ำมันด้วยแรงดันไม่ต้องสูง แต่เป็นฝอยนะครับ ผสมกับอากาศก็จะถูกดูดเข้าห้องเผาไหม้ ก็เป็นรถที่ได้เครื่องดี ได้เกียร์ดีนะครับ เกียร์ดี เหนือกว่า ซี วี ที ทั่วไปนะครับ คือตัวสายพานเขาเนี่ยมันจะไม่ยืดนะครับ เออ ผมเนี่ย มองตรงผมเป็นคนไม่ชอบ ดีไซน์ของมันนะครับ ตั้งแต่ Staria และตัวเนี่ยมันถอดจาก Staria ตัวใหญ่มามาเป็นตัวเล็ก ผู้หญิงชอบนะ คุยกับผมหลายคนแบบชอบบอกว่า มันดูแบบทันสมัยน่ารัก แต่เราแบบมองมันเป็นไอตัวใหญ่ก็เป็น หม้อทอดไร้น้ำมันแบบหม้อทอดติดล้อ ตัวนี้ก็เป็นหม้อลูกเล็กอีกอะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายมันต้องการรถที่แบบว่าเห็น สัดส่วน proportion ของรถเป็นแบบรถอ่ะนึกออกไหมฮะ เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆเป็นแบบนี้ แต่สิ่งที่มันได้จากไอดีไซน์แบบนี้ก็คือค่า ซี ดี ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเมื่อเทียบกับ Xpander ตัวนี้ดีกว่า แม้ว่าจะไม่ลงไปแตะ ศูนย์จุดสอง กว่านะครับ ยังไม่ข้ามนะครับ เป็น ศู ศูนย์จุดสาม กว่าๆเนี่ย แต่ก็จะดีกว่า ในฝั่งของ Xpander เล็กน้อย Xpander เนี่ยเขาก็ดีไซน์สวยอ่ะ Xpander เนี่ยสวย เขาก็ต้องการเรื่องของ Aerodynamic นะครับ แต่ก็ความเป็นญี่ปุ่นนะ ก็ต้องนิดนึงอยากให้รถมันเป็นรถนะครับ แต่ของ Hyundai ก็ไปสุดเลยนะฮะ ต้องลู่ลม ต้องเนียบนะครับ เพราะว่ามันมีผลต่ออัตราบริโภคเชื้อเพลิงนะครับ ถ้าทำออกมาได้ดี ลองกดคันเร่ง เร่งแซง คล่องตัวดีครับ แต่ต้องปรับตัวหน่อยนะ นะฮะ ยกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ย เกียร์ ไอ วี ที ของ Hyundai STARGAZER เรื่องของแรงดึงไม่มีนะครับ มันก็จะได้ความประหยัดแต่มันไหลไปเลยนะฉะนั้นถ้าเดินทางไกลจะลงเขาอะไรต่างๆเนี่ยเบรกหนักๆนะครับ ให้ความเร็วต่ำกว่า สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วค่อยเลือกใช้เกียร์นะครับ ที่ให้มาเนี่ย เป็นเกียร์ แบบบวกลบนะครับ ก็คือเป็น ไอ วี ที เป็น ซี วี ที แบบ Advanced ก็จริงนะครับ pattern เหมือน ซี วี ที เลย แต่สามารถล็อกอัตราทดได้ เจ็ด ระดับนะครับ ใช้งานเหมือนพวกเกียร์ ซี วี ที อื่น แต่ก็จะได้เปรียบนะที่ผมบอกไปจำได้ไหม เรื่องของสายพานเกียร์ ไอ วี ที เขาเนี่ย ตัวสายพานเหล็กของเขาเป็นลักษณะโซ่ ซึ่งมันจะไม่ยืด มันจะไม่ระเบิดนะครับ มันจะไม่เกิดการขยายตัวของสายพาน ก็จะ ก็คงจะมาแข่งกับฝั่งญี่ปุ่นเรื่องความทนทานนี่แหละนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ลองใช้นะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเอา เกียร์ ไอ วี ที เขาไปขึ้นเขาลงดอยหน่อย แต่ที่ขับอยู่ตอนเนี้ยชอบในเรื่องของ ความลื่นไหลในการส่งกำลัง แล้วก็สิ่งที่ได้ตามมาก็คือเวลายกแล้วมันไหลแบบเนี้ย มันได้เรื่องอัตราบริโภคเชื้อเพลิงที่ดี นะครับ ตอนนี้ผมขับแบบสปอร์ตเลย ขับไล่กันในเส้นทางคดเคี้ยวตัวเลข สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร ผมถือว่ามันเป็นรถที่ ประหยัด ตามสิ่งที่มันควรจะเป็นน่ะ มันเป็นรถครอบครัวปกติ เราก็จะเห็นรถ MPV เครื่องเบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย ได้ สิบเอ็ด สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตรก็เก่งแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าประหยัดใช้ได้ครับ เรื่องการขับขี่ความนั่งสบายไหม ช่วงล่างเดิมๆจากโรงงานนุ่มพอสมควร แล้วก็เราสามารถดูในส่วนของ แรงดันลมยางได้ด้วย นี่มี ที พี เอ็ม เอส นะครับ ครบมากเขาเนี่ย ลมยางทั้ง สี่ ล้อนะครับ เขาเติมมา สามสิบสี่ พี เอส ไอ หน้ายางแม้ว่ามันจะแคบ แต่ก็ได้ในเรื่องของความนุ่มนวลอยู่นะ นะครับ เพราะว่าแก้มยางมันสูง นะฮะ อัตราบริโภคเชื้อเพลิงก็ดี ใช้ได้เลย แล้วผมลองขับมานะ ทั้งในทางไฮเวย์ แล้วก็มาต่อเส้นทางคดเคี้ยว สิ่งที่เห็นอย่างหนึ่งก็คือ การทำงานของ Lane Keep Assist ของเขาทำได้ smooth นะครับ ไม่ดึงจนแบบว่า ดึงแล้วรู้สึกมันพรีเมียมอ่ะมันดึงเอาอยู่เลยค่อยๆดึงนะครับลองดูเขามีมาให้ ทำงานโดยใช้กล้องหนึ่งตัวนะครับจับเส้นแบ่งเลนนะฮะแล้วก็มีตัว lane centering ด้วยนะครับเลี้ยงรถไว้ตรงกลางนะครับตรงนี้ผมไม่ค่อยชอบอยู่แล้วรถคันไหนมีผมก็มักจะปิดแต่ lane keep assist เนี่ยมีดีตอนบ่ายๆที่เราง่วงเหงาหานอนมันจะดึงรถกลับมา แล้วมีในส่วนของระบบเตือนกันชนด้านหน้าตรงใช้กล้องตัวนี้แหละไม่มีเรดาร์นะครับ นะฮะไม่มีเรดาร์พอไม่มีเรดาร์มีกล้องอย่างเดียวก็กล้อง ก็ไม่มี Smart Cruise Control อีกไม่มี Adaptive Cruise Control
In five hundred meters,
ไม่ใช่ความที่ไม่มีเรดาร์อย่างเดียวนะ ครับ
turn right.
เดี๋ยวนี้มันมีกล้องที่แบบกล้องตัวเดียวเนี่ยอย่างของ Honda เนี่ยก็มี Adaptive Cruise Control แต่มันจะไม่ละเอียดจนถึง ความเร็วต่ำนึกออกไหมฮะ แต่มันอยู่ที่ต้นทุนเขาก็เลือกกล้องกับกล่องที่มันทำได้เท่านี้ก็คือเตือนกันชนด้านหน้าตรงแล้วก็สั่ง
Turn right.
ให้รถทำการเบรกนะครับให้ปั๊มทำงาน ระบบ เบรกอัตโนมัติของเขาเนี่ย ก็เบรกแบบ ช่วยเราได้เยอะนะ นะครับผมลองขับจี้เข้าไปมันก็เบรก เบรกแล้วก็ได้ยินเสียงปั๊ม เอ บี เอส ทำงานสั่นแบบให้เรารู้อ่ะตื่นด้วยนะครับ นะหน้าจอกระพริบเป็นสีแดงนะครับมีเตือนกันชนด้านหน้าตรงมีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ แต่ที่ผมลองมันไม่ได้เบรกจนจุดหยุดนิ่งนะครับไม่ได้เบรกหยุดเลยแบบพวกของรถ Nissan เนี่ยที่ไปเทียบกับ Nissan เพราะว่าเขามีแค่กล้องเหมือนกัน เขามีกล้องมีเรดาร์แต่มันทำงานไม่ประสานกันนะครับไม่งงใช่ไหม Nissan นี่มันมีไอ้รถที่ไม่มี Adaptive Cruise Control แบบเนี้ยแล้วก็ ช่วยเบรกแต่นั้นเบรกหยุดเลยนะครับคนในรถตีลังกาลงมาเลยแต่อันนี้ ก็เลียเบรกเข้าไปเบรกลึกพอสมควรแล้วก็ปลุกเราขึ้นมา อันนี้เล่าให้ฟัง ฟีเจอร์หลักๆนะครับแต่อย่างอื่นก็ครบอีกเยอะกว่าเพื่อนอีกมี Blind Spot มี Rear Cross Traffic Alert กล้องรอบคันมี เอ็ม โอ ดี จับความเคลื่อนไหวรอบตัวรถด้วยนะครับหมาแมว จักรยานคนเดินผ่านมันก็ร้องเตือนโอ้โหเรียกได้ว่าครบเลย นะฮะแล้วก็ประเทศไทยเป็นประเทศแรกนะครับที่หน้ากากของจอตรงกลางเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับหน้ากากแอร์สีดำเงาประเทศอื่นเขาสีขาวประเทศอินโดอ่ะ นะครับเขามาปรับให้เรา พวงมาลัยปรับเข้าออกขึ้นลงทำได้หมดเลย โดยรวมโอเคเลยครับ อ๋อแล้วก็ Apple CarPlay Android Auto เป็น Wireless ด้วย Wireless Charger ของเขา มีพัดลมเป่าด้วยนะครับคือในรถมันก็ร้อนอยู่แล้วนึกออกไหมฮะแล้วก็เวลาที่เราวางมือถือลงไปในช่องชาร์จเนี่ย เป็น Wireless Charger ถ้าเกิดมันมีความร้อนอยู่ที่แบตเตอรี่นะครับมันมีความร้อนส่งขึ้นมาเพราะว่ามันใช้สนามแม่เหล็กนึกออกไหม ถ้าตัว ซี พี ยู มันร้อน มันก็จะลดการดึงไฟเข้ามาด้วยนะครับ ฉะนั้นทาง Hyundai เนี่ยเขาก็แก้ไขการชาร์จ Wireless Charger ที่มันชาร์จช้าในรถรุ่นต่างๆนะครับ เขาจะมีพัดลมอยู่ด้านล่าง จะเห็นว่ามันมีช่องอยู่นะฮะ ให้ลมมันเป่าขึ้นมาเพื่อลดความร้อนของแบตมือถือเรานะครับ ฉะนั้น Wireless Charger ของเขาก็จะชาร์จได้เร็วขึ้นในช่วงปลายช่วงที่มันใกล้จะเต็ม เฟี้ยวมาก นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับเนี่ยพวงมาลัยกำลังดีนะครับ เบาๆ ผู้หญิงขับง่าย ผู้ชายอาจจะไม่ชอบรู้สึกว่ามันไวไปหน่อย ส่วนเบาะนั่งนะครับ ก็ไม่ใหญ่ไม่โตทำมาเล็กๆ เพื่อให้รถมันดูกว้าง ขายความกว้างนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น เจ็ด ที่นั่งนะครับ หน้า สอง ตรงกลาง สาม หลัง สอง นะฮะสำหรับการขับขี่โดยรวมเนี่ย กับเงินที่จ่าย ก็ค่าตัวมันก็สูงอยู่ มันก็แพงอยู่ เพราะว่าเขามาเนี่ยเขากะมาเอ่อมาชนกับ Xpander ในใจลึกๆก็ ก็คงกะจะขย่ม Honda ด้วยนะครับ ในกลุ่มเดียวกัน บี อาร์ วี ดับเบิลยู อาร์ วี อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่เขาขายเรื่องของความปลอดภัยที่มันครบนะฮะมาลองฟังทัศนะของเพื่อนสื่อมวลชนกันบ้างนะครับ ผมอยู่กับพี่แอมจากคาสโนวานะฮะ แล้วก็พี่เบิร์ดแมสโตคาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็เดี๋ยวถามเพื่อนแล้วก็ถามน้องหน่อยนะฮะ ก็เมื่อกี้เขาฟังผมพูดมาด้วยนะครับ ว่าทัศนะผมแบบนี้ก็รวมๆนะครับ แต่ในฐานะคนนั่งเนี่ยจะอีกแบบหนึ่งนั่งหน้าเป็นไงพี่แอม
นั่งหน้าผมค่อนข้างตัวใหญ่นิดนึงนะครับ ก็รู้สึกว่าเบาะเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้พี่มินบอกว่าเบาะเขาทำมากระทัดรัด
บอมเล็กนะ
ก็
นิดเดียวเองนะ
<laughs> ใช่ ก็เล็กหน่อย ก็รู้สึกว่านั่งแล้วเต็มตูดไปหมดเลย
เหมือน เออมันอยากได้กล่องตรงกลางใหญ่ปะ
อ่าฮะ อืมแล้วเอาแต่มันก็สบายนะวางมือ
อ่าเพราะว่าพวกนี้เวลามันจะทำรถเนี่ยมันจะถามว่าลูกค้าอยากได้อะไรมั่งทำข้อมูลจากตัวเก่า
อือฮึ อืม
เขาก็อยากได้กล่องเก็บของอยากได้พื้นที่ที่วางแก้ว แล้วที่วางมือถือก็ต้องเป็นไซส์ max เห็นปะไซส์ ultra
อ่า อ่าฮะ
มันถ่างฐานเกียร์ถ่างกล่องออกมา
อืม
เนี่ยนะ
อืม
จริงๆคิดว่ามันแบบ เหมือนแบบ Xpander อ่ะเบาะมันนั่งดีกว่านิดนึงอ่ะ
ครับ อือฮึ
อ่า
แล้วก็สไตล์รถแบบเนี้ยเขาชอบทำเบาะให้สูง ให้มันแบบ แต่ว่าเราชอบเบาะแนวต่ำๆหน่อย
อ่ะแล้วมันโยกขึ้นโยกลงได้ไหมฝั่งคุณอ่ะ
ไม่ได้
อ๋อฉะนั้นคุณต้องขับอย่างเดียวเลย
อ่าผมว่าจะ
เนี่ยเนี่ยผมปรับต่ำสุด
ใช่ อ่า แต่ว่า headroom ก็โอเค แต่เพียงแค่ว่าตอนเนี้ยผมนั่งแล้วผมรู้สึกมิติการมองผมมองไปที่ถนนมากกว่าที่จะมองไปที่พื้นที่ข้างหน้าด้านด้านหน้า
เผลอมองโค้งปุ๊บจะเมารถเวียนหัวแล้วนะอ่าอ่า
อ่ามีโอกาส มีโอกาสครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก
แต่เรื่องความนุ่มนวลอ่ะ
ผมว่าโอเคนะ
อ่า
อ่าก็อันนี้ผมอาจจะอยู่ด้านหน้าไง
เซ็ตรถดี
เพราะว่าพี่เบิร์ดนั่งด้านหลังจะรู้สึกถึง torsion beam ที่มันแบบค่อนข้างสับหน่อย
แต่ข้างหน้านี่ถือว่า
โอเค
โอเคเลยฮะอ่า
ใช่ฮะ แล้วรู้สึกชอบชอบเกียร์เขา smooth ดีอ่า
เกียร์นะเกียร์ smooth มาก
ใช่
แล้วไม่อืดด้วยนะ
ครับผม ดีเลยผมว่า
คือไปเทียบกับพวก หนึ่งจุดห้า ของค่ายอื่น เอาค่ายญี่ปุ่นน่ะ
อือฮึ
อืดกว่านี้นะ
แล้วที่สำคัญพี่มินเสียงมันไม่ค่อยลั่นรู้สึกไหม
อ่า การเก็บเสียงดี
อ่าเพราะปกติเครื่องพันห้ากับรถไทยเนี่ยเวลาแบบต้องการ torque นะโอ้โหลั่นเลยตัวนี้โอเค
อ่า โอเค
อืม
ต้องการ torque อยู่แล้วคุณเป็นนักแข่งเลย ผมไปยืนอยู่หน้ารถอ่ะ พอเปิดฝากระโปรงใช่ไหมก็เสียงเครื่องยนต์น่ะ ก็ได้ยินเสียงมันทำงานนะ แต๊ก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 
อือหือ
พอปิดฝากระโปรงโหเงียบ
อืม
เออ งานประกอบมันเนียบนะ
ครับ
ถ้าเทียบกับพวก เทียบกับ Veloz กับ บี อาร์ วี เนี่ยผมว่านี่สู้ได้นะ
อือหือ อ่า
เออต้องไปลองดูตัวจริงนะครับ คือไม่รู้ว่ามันเก็บไอตัวงาน พี ดี ไอ เฉพาะรถ test รถสื่อหรือเปล่าไง
ไม่ผมว่าผมว่า
คือรถอินโดเรายังไม่กล้าอวยไงนึกออกว่าเออ
อ่า อ่า ไม่แต่ผมว่าไอ้ Hyundai Thailand เนี่ยคง คิว ซี มาอีก step หนึ่งหลังจากที่ปล่อยรถเข้ามาแล้วอ่าอ่าใช่ไหม
อ่าอ่า อ่าใช่ใช่เขาจะมีพวกพวก SUZUKI พวกโตโยต้านี้ก็ทำแต่บางครั้งเนี่ย
อ่า
คือมาทำเรื่องเรื่องรอยขี้นกริ้วรอยหรืออะไรได้ขยับได้ถ้ามันประกอบฝากระโปรงกับประตูหลังมาน่าเกลียดมัน
อืม อ่า
ขยับด้วยน็อตแต่มันทำได้
อือฮึ
ซึ่งเขาไม่อยากทำถ้าไม่จำเป็นไงแต่อันเนี้ยโดยรวมมาเนี่ยมันโอเคนะ
ครับ ใช่ใช่
ต้องลองดูตัวจริงนะครับว่าเขาเป็นอย่างไรนะฮะอ่าอ่ะฟังคนนั่งหลังมั่งพี่เบิร์ดบอกแถวสองเป็นไง
บอกต่อกันเพราะพื้นที่มันมันพอมี แต่ว่าไม่ถึงกับกว้างมาก
อ่า
เออระยะวางขาเนี่ย legroom เนี่ย คือมันผมเทียบกับคู่แข่งขันนะ ก็คือแบบ
อืม
body ที่เขาไซส์พอๆกัน ที่วางขาคู่แข่งขันบางเจ้ายังมากกว่า อะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้าเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพี่พวกพี่ต้องมานั่งใช่ไหม
อืม แล้วตอน present เนี่ย ฝ่ายผลิตภัณฑ์ก็บอกว่าภายในเขากว้างกว่า Xpander นะอ่า
ใช่ไหมตัวเลขนะ
อาจจะตัวเลข
อ่า
แต่พอจับท่าแล้ว ผมดูจากภายนอกอ่ะ ก็ไม่คิดว่ามันจะกว้างอะไรมากหรอก มันต้องได้เท่านี้แหละ ดูดิอ่ะคุณมองรถที่วิ่งอยู่อ่ะนึกออกปะ
ก็ไซส์ประมาณนี้
เออมันมันต้องประมาณนี้แหละ
อืม เพราะมิติ dimension มันก็ใกล้เคียงกันมากนะ
ยังว่า ใกล้เคียงมากอ่าแต่ของ
ก็จะ
Xpander อ่ะ เหมือนเขาดีไซน์ประตูได้แบบ ไอ้พลาสติกด้านในอ่ะ
อือฮึ
มันแบนมาก
อ่าอ่า
เวลาประตูมันดีไซน์ได้บางมาก มันก็เลยแบบรู้สึกกว้าง ไอ้ตัวเนี้ยเห็นไหมดูดิ
อืม
เนี่ยเขาดีไซน์ออกมากว้างนะ ที่วางแขนก็แบบวางได้เต็มแขนพอดี ผมก็ยังว่าเขาวัดจากตรงไหนที่เขากว้างกว่า น่าจะวัดจากกระจกไว้ <laughs> ไม่ได้วัดจาก
เออเออเออ
นึกออกว่าคือเข้ามานั่งอ่ะ เอ๊ะ พี่กว้างกว่า Xpander ไม่น่านะ อะไรเงี้ย
ใช่ไหมพี่
อ่า แต่เนี่ยแผงประตูเขามันหนาไง เนี่ยมันพอดี
เขา วัสดุเก็บเสียงเขาเยอะไงเขาบอกมาใช่ไหมอืม
อ่าแต่เรื่องเงียบเนี่ย
เงียบเงียบ
ในรถพันห้าอินโดด้วยกัน แล้วเป็นรถสไตล์ เอ็ม พี วี เนี่ย บี เอ็ม พี วี ผมว่าการเก็บเสียงเขาดีสุด
อืมเห็นด้วย
อ่า อ่าการเก็บเสียงเขาดี
แอร์เย็นนะ ข้างหลังอ่ะ
ข้างหน้าก็เย็น
เย็นไหม
อ่า อ่า แอร์เป็นดิจิตอลแต่ไม่มีฮีตเตอร์นะ
<laughs> อ่า
ไม่น่ามีนะ
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีฮีตเตอร์ครับ
โอ้โห
ไม่มี ไม่มี ผมบอกว่าเมืองไทยเมืองร้อนจะเอาฮีตเตอร์ไปทำไม
โอเคก็ตอนนี้ก็ยี่สิบเจ็ดองศา
ใช่ครับ
อืมฮึ
แล้วก็ถ้ามีฮีตเตอร์ส่วนใหญ่ลูกศรขึ้นเนี่ยจะทำเป็นสีแดงด้วย
อ่า
อ่า ก็โอเคครับ แอร์ถือว่าเย็นสู้แดด แม้ว่ารถทดสอบเนี่ย ไม่ได้ติดฟิล์มนะฮะ ตรงนี้ต้องรอดูยาวๆ จริงๆ รถ รถเกาหลีเนี่ย เอาละภาพภาพรวมก่อนนะ ในยุคก่อนหน้านี้ย้อนไปสิบกว่าปีอ่ะ คือมันไม่ทนเท่า รถญี่ปุ่น
อือหือ
อ่า ตอนใหม่ๆด้วยกันสวย แต่อยู่ไปอยู่มาพลาสติก ไปขาวก่อน สีนะเริ่มเปลี่ยนแล้วก็สีรถซีดเร็ว
อือหือ
ตรงนี้ก็ต้องลองดูแต่ตอนเนี้ยเขาก็ประกอบอยู่แถวนี้แหละ ประกอบอยู่อินโดอยู่มาเลรถเกาหลีอ่ะ
อืม
ฮุนไดก็เหมือนกันนะครับ ประกอบอยู่อินโด ที่เขาต้องสู้เนี่ยก็คือ บอกให้ลูกค้าเข้าใจว่ารถฮุนได ทนเหมือนรถญี่ปุ่นหรือเปล่า
อืม
เนกอะว่าแต่วันเนี้ย ลูกค้ายังมองไม่ถึงตรงนั้นนะ แต่เขามองเรื่องศูนย์บริการศูนย์มันน้อย
ครับ
แต่เรื่องทนเนี่ยตรงนี้ก็คือยังการันตีไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องรอดูไปพร้อมๆกัน แต่คือสิ่งที่เขาพยายามพยายามทำเลยเนี่ยเห็นนะ คือเรื่องแบบ ปรับปรุงเครื่องเกียร์ ให้มันทน
อือหือ
นะครับ แล้วก็งานประกอบต่างๆ เหมือนรถญี่ปุ่นเลยนะครับ ถ้าเปลี่ยนจาก ตัว H เนี่ยที่มันเอียงอยู่ให้ตรงเนี่ย เป็นตัว Honda เนี่ย ขายดีชิบหายเลยนะ
<laughs>
จริง
ไม่เขาได้เขาได้นี่ด้วยอันนี้ส่งจากพี่ใหญ่เขาด้วยสตาร์เลียไง
อ่าซาเลียมา
อ่าก็ทำให้คนกล้าที่จะแบบเฮ้ยมาลองใช้ StarGazer มากขึ้น
แล้วฮุนไดจริงๆตัว
อ่า
เอช วัน ก็ทำไว้ดีครับ
อืมใช่ฮะ
เพราะตอนนั้น ราคาดีสุดเป็นเครื่องดีเซลขับหลังในท้องตลาดไม่มี ถ้าซื้ออัลฟาดเลยก็ สาม เท่าของ
ใช่
เอช วัน อ่ะ
และแรงด้วยนะเอช
อ่า แรงด้วย
วัน นี่แรงด้วยนะ
แรงด้วย เพราะว่าเป็นเครื่องดีเซลเทอร์โบนะครับ
อืม อืม
ก็ ประมาณนี้นะฮะ ฉะนั้น โดยรวมเนี่ยความเห็นของพี่แอมนะฮะนั่งหน้าความเห็นของพี่เบิร์ดนั่งหลังก็เป็นประโยชน์นะครับ ก็จะเห็นว่าเอ่อมันก็ มันไม่ได้ดีแบบ ขึ้นมาแล้วมันจะต้องแบบชนะทุกคนนะ มันมีดีมีด้อยมันนะถ้าเราจับดู
อืมอืม
ผมเห็นอย่างหนึ่งว่าเรื่องระบบความปลอดภัยครับ
ครับ
มันครบ
อืมแม้จะมีกล้องตัวเดียวนะ
มันเยอะกว่าเพื่อน
ไม่มีเรดาร์นะแต่ว่ามันให้ครบนะอ่า
ใช่ ใช่ มันไม่ได้ Adaptive Cruise Control แค่นั้นเอง นะ อย่างออกจากเลนนี่มันเลี้ยวกลับให้เลย เนี่ยตรงเนี้ย
อืม
คือถ้าเกิด
เลี้ยวกลับเลยพี่
ดึง
กลับบ้าน
ดึง
แรงเลยเหรอ
<laughs> ไม่ได้ยูเทิร์นนะ เอากลับมาในเลนก็พอ นะ เฮ้ย โดยรวมแบบ เนี่ยตรงเนี้ยมันครบนะครับ นะแต่ราคา ราคามันมาพรีเมียมเลย
อืม
มันมาแบบโหจะเก้าแสนจะเป็นล้าน
นิด
เพราะแต่ก่อนเราพูดลดราคาจะล้านเนี่ยมันต้องแบบพรีเมียมเลย
ครับ
อืมอันตัวนี้มันยังเหมือนคลาสของ B แต่ต่อกลายเป็นว่าพวก C อย่างมันไม่เหลือไง
อืม
Civic มันไปว่าที่ล้านหนึ่งล้านสอง
อืม
รถในตระกูล B B segment ทั้งตัว
อือฮึ
B Sedan แล้วก็ B MPV B SUV มันมาใช้ราคา
ตัวนี้แหละ
ของ C เดิมอ่ะอืมราคามันก็แบบ แต่รายได้คนไทยเรามันตามไม่ทัน ฉะนั้นแบบว่าถ้าเป็นรถคันเดียวของบ้านอย่างเงี้ยสองคนผัวเมียช่วยกันผ่อนมันก็อาจจะได้ คือมันแพงนะ
อืม
ผมไม่คิดว่ามันจะต้องแพงขนาดนี้ จริงๆ รถมันควรจะอยู่แถวๆรถอย่างเงี้ยเครื่องเบนซินพันห้าให้หน้าตาแบบเนี้ยมันควรจะอยู่แถวๆเจ็ดกว่าๆเจ็ดกลางๆปลาย
อ่ะแต่เขาก็มีตัวล่างไงถ้าสมมติว่าไม่ได้แบบ worry เรื่อง
ๆก็มี
เอ่อระบบความปลอดภัยเยอะก็มีตัวเจ็ดแสนไปปลายๆให้
แต่ของที่ให้มาเป็นกล่องเป็นเลนส์เป็นกล้องอะไรมันขึ้นมายังไงวะเก้าแสนนึกออกว่า
เออเออ เออเข้าใจ
ของพวกนี้ต้นทุนมันถูกมาก
อ่าอ่าอ่า
เออไอเป็นแบบกล้องแล้วเดินสายไฟเข้ามาที่กล่องอ่ะ แต่มันแบบมันมีลิขสิทธิ์ทางปัญญาที่มันคิดค่าพรีเมียมได้แพงมาก
ขอกำไรเขาบ้าง
อ่ะตัวเริ่มต้นเขาเจ็ด
เจ็ดเจ็ดแปดอ่าอ่า
เจ็ดนำอ่าโอเคแต่แบบอ่าจอ ทัชไม่ได้นะ
ไม่ได้เล็กจอเล็กด้วย
อ่า ก็ต้องไปเปลี่ยนเป็นจอ Android เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ลองชั่งใจดูถ้าชอบ ระบบความปลอดภัยมามองตัวท็อปก็เนี่ยครับราคาท
อืม อืม
ี่ต้องคิดหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าดาวน้อยนี่มันเหนื่อย
ครับ
ต้องดาวเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็มี drive mode มีอะไรเนี่ยมัน คันนี้ก็ครบนะ ถ้าคิดว่าจะซื้อเป็นรถคันเดียวของบ้าน
อืม
แต่นั่ง สี่ห้า คนเนี่ยโอเค เจ็ดคนยังไม่รู้เราไม่มีโอกาสนะครับ
อืม
เดี๋ยวพอคลิปออกไปก็บอก น่าจะลองนั่งเจ็ดคนให้ดูมันใครจะมานั่งกับเรา <laughs> มันมีมาแค่นี้ คันอื่นเขาก็สามเต็มที่ได้สี่มันไม่มีไง จะให้ช่องอื่นก็ทิ้งรถแล้วมารวมกัน มันก็ไม่ได้สนิทกันนึกออกว่าจะมานั่งเจ็ดให้เราดู ติดไว้ก่อน มันต้องช่องคาสโนวาแล้วไปหารับเด็กรับเออพิต
ครับผม สาวๆนะ
เออตามตามชื่อช่อง
ตี้เอ็มซี เออช่องคาสโนวาช่องเขา แบบเหมือนคาสโนวานี่คือคาสโนวา
ไม่เราเจ้าชู้เรื่องรถเราเออ
นะ ถ้าเด็ก อ้าวเหรอกำลังบอกว่าถ้าเด็กเต็มรถผมไปด้วยกำลังจะจะขอไปด้วยเออ
เราเจ้าชู้เรื่องรถ ก็มาดีครับก็มาดีครับ
เด็กเต็มรถเลยใช่ไหม
ครับผม
อ่า
อุ้มกันเลยมาเลยนะ
เอา นะฮะขอบคุณครับก็เราเคยรีวิวแบบ walk around แล้ว พาชมนู่นชมนี่ มาชี้ให้ดูหลอดเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ทุกช่องก็ทำวันนี้ก็เลยเล่าสรุปแบบนี้เลย
ครับ
นะครับ ก็ขอบคุณพี่แอมแล้วก็พี่เบิร์ดด้วยนะครับทั้งเพื่อนทั้งน้องนะครับที่แวะมาให้เกียรติกับช่อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
DriveAutoBlog นะครับ ผมก็ลาไปตรงนี้เลย
ครับ
นะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยมีโอกาสเดี๋ยวเอามาทำ full review อีกที เพราะว่ามันยังมีลูกเล่นอะไรให้ได้จับนะฮะหรือบางคนพี่เบิร์ดก็อาจจะไปทำอะไรทีหลังก็แล้วแต่
ลูกเล่นนี่ให้ได้จับ
เออ
โหนึกถึงรถ
นะครับ มีให้ของเล่นมันเยอะหน้าจอดิจิตอล
คนเต็ม คนเต็มคันเมื่อสักครู่เนี่ย
เนี่ยเนี่ยเออปรับอะไรเงี้ยมันยังโหตั้งค่าได้เยอะมาก
เฮ้ยแต่ผม ชอบ
ambient light ก็ไม่ได้โชว์นะ
เออเออ
มี
เฮ้ยแต่ผมชอบตรงนี้เรื่องการเอ่อพวงมาลัย lane keeper เนี่ยบางเจ้าถ้าเป็นมันอยู่หน้าจออย่างเงี้ยปรับยากตรงนี้กดปุ่มเออเออนั่นแหละเออเออแล้วก็แบบโหวุ่นวายตรงนี้ทีเดียวจบ
รถจีนรถจีนก็ชอบไปไว้ข้างใน อืม
ง่ายเลย
เนี่ยมันมีของเล่นให้เล่นอีกเยอะนะครับ ติดไว้ก่อนมีโอกาสเดี๋ยวรับรถมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะกดไว้เนี่ยของเพื่อนๆเราแต่ละช่องเนื้อหามันไม่เหมือนกันหรอกรถเราจะซื้อทีคันละแปดแสนเก้าแสนก็ติดตามไว้นะครับมีเวลาก็จะได้ไปไล่ดูนะฮะได้ตัดสินใจนะครับ
ครับ
ผมมินพี่แอมและพี่เบิร์ดนะครับลากันไปก่อนนะฮะที่ช่อง DriveAutoBlog ตรงนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ